สวัสดีครับนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับทุกทุกท่าน นะครับ จะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับการ รีวิวสินค้านะครับจากทาง เพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับผมจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับวันนี้ฝากพี่น้องสมาชิก นะครับผม กดติดตามนะครับทั้ง สองช่องทางนะครับที่เราจะอัปเดตสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ช่องทาง YouTube นะครับ YouTube ก็ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับ Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็เป็นเพจนะครับคมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมฝากพี่น้องสมาชิก นะครับเข้าไปกดติดตามหน่อยละกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้านะครับเพิ่งไปค้นเจอมานะครับเป็นประเภทดอกเสียงแหลมนะครับดอกเสียงแหลมตองแปด นะครับตองแปดนะครับรุ่น ธรรมดา นะครับที่เขาใช้กันทั่วไป นะครับไม่ว่าจะเป็นสายเครื่องไฟสายเครื่องดนตรีสดอะไรนะครับได้หมด นะครับวันนี้ไปค้นเจอมานะครับเป็นสินค้าจากค่ายของโอบอ้อมนะครับ โอบอมโอบอมอะไรนี่ <laughs> นะครับประมาณนี้แหละนะครับอ่านไม่ถูกยังไงต้องขออภัยด้วยละกันนะครับใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติทั้งสองตัว นะครับวันนี้นำมาฝากให้กับพี่น้องสมาชิกเรานะครับเผื่อมีท่านใดหาเสียงแหลมอยู่นะครับหาใช้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่เนาะนะครับวันนี้นะครับไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับซื้อมือแรกนะครับสภาพโดยรวมก็ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับยังสวยอยู่นะครับเช็คแล้วนะครับใช้งานปกติ นะครับจิ้มฐานดูแล้วเมื่อกี้นะครับดังแก๊ดแก๊ดเลย <laughs> นะครับ ดอกละสามร้อยบาทเท่านั้นพี่น้องนะครับอ่านะครับถือว่าจัดราคาโปรโมชั่นกันไปเลยนะครับดอกละสามร้อยบาท นะครับรวมจัดส่งให้ทั่วไทยไปเลยนะครับมีทั้งหมดสองดอกด้วยกันนะครับส่วนดอกนี้นะครับดอกนี้เป็นของ อ่า P Audio นะครับ P Audio นะครับ แต่ว่าหน้ากากนะครับมันจะบิ่นนะครับทางด้านนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสซื้อไปใช้งานจริงๆนะครับซื้อไปใช้งานจริงๆนะครับก็ไม่มีปัญหา นะครับใช้งานได้เลยนี่ครับเป็นดอกของ P นะครับวอยก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับแต่วอยแท้ไม่แท้ผม ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เช็คแล้วใช้งานปกตินะครับ ดอกนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง นะครับตอนนี้มือแรกก็สูงมากนะครับดอกนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองดอกนี้นะครับดอกละส สาม ร้อยบาทรวมส่งนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย นะครับนะสภาพสองดอกนี้ก็ถือว่ายังสวย นะครับยังสวยเลย นะครับดอกนี้ก็นี่ครับตำหนิตามนี้นะครับแจ้งให้กับพี่น้องสมาชิกได้รับทราบกัน นะครับก็มีอะไรก็จะเดี๋ยวจะทยอยนะครับผมลงอัปเดตนะครับให้กับพี่น้องสมาชิกได้รับชมกันเรื่อยๆเด้อ นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับแอดไลน์ก็นะครับเบอร์เดียวกันเลย นะครับแอดไลน์นะครับเข้าไปค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับมันจะมีก็บอกค้นหาด้วย ไอ ดี แล้วก็ค้นหาด้วยเบอร์โทร นะครับแล้วก็ไปค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับแล้วก็ กดเบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไปเลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับค้นหาปั๊บนะครับมันจะขึ้นชื่อเมืองเกิ้งเลยพี่น้องนะครับคมซาวเป็นภาษาอังกฤษนะครับชื่ออื่นบ่แม่นเด้อนะครับ ต้องเป็นชื่อคมซาวนะครับ K O M S O U N D ผมได้ภาษาอังกฤษก็พอได้อยู่นะครับชื่อเจ้าของ <laughs> นะครับอ่ะนะครับผมฝากพี่น้องไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมใครที่สนใจเสียงแหลมใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับสองดอกนี้ดอกละสามร้อยรวมส่งนะครับดอกนี้ ดอกละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับซื้อแยกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมใครต้องการดอกหนึ่งก็ขายนะครับสองดอกก็ขายสามดอกก็ขาย นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านด้วยนะครับอ่า ก็ ฝากกดติดตามกดอ่าไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับมีอย่างกับกดนะพี่น้อง <laughs> นะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับผมนะครับสวัสดีครับ